สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เช็คตัวเองด่วน อาการเหล่านี้บ่งบอกว่าคุณอาจเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ อาการของความเจ็บป่วยหรืออาการโรคเป็นการแสดงออกของร่างกายให้คุณรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น อาการที่พบได้มากที่สุดของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่คุณควรรู้ ได้แก่ มีเลือดปนในอุจจาระ หรือมีเลือดออกจากทวารหนัก ไม่ว่าปริมาณเลือดจะเล็กน้อยเพียงใด หรือสีของเลือดจะเป็นสีใด ก็นับเป็นสัญญาณเริ่มแรกของโรค การเปลี่ยนแปลงนิสัยการขับถ่ายที่เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายวัน เช่นท้องร่วง ท้องผูก หรืออุจจาระลีบเล็กลง อาการดีซ่าน ผิวและตาขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีเขียว ภาวะน้ำหนักตัวลดโดยไม่มีสาเหตุ อาการท้องอืด อาการปวดเกร็ง หรือเจ็บที่ช่องท้อง อาการอ่อนเพลียและร่างกายอ่อนแออย่างต่อเนื่อง มีความรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำตลอดเวลา เหมือนถ่ายอุจจาระไม่สุด โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ซึ่งอาจเรียกว่าโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีอาการเริ่มแรกที่ลำไส้ใหญ่หรือทวารหนัก ทั้งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก นับเป็นส่วนหนึ่งของลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของระบบย่อยอาหารของร่างกาย การป้องกันตนเองจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ควบคุมและรักษาน้ำหนักตนเองให้พอดี ไม่อ้วน และไม่ผอมเกินไป สอง หลีกเลี่ยงการกินเนื้อแดง หรือเนื้อสัตว์ใหญ่ เช่นวัว ควาย แพะ แกะ หมู มากเกิน สาม กินอาหารที่มีไฟเบอร์มากๆ กินผัก ผลไม้ให้เพียงพอ และทานให้ได้ทุกวัน สี่ เสริมวิตามินรวมที่มีกรดโฟลิก ทานได้จากผักใบเขียว และหากไม่เพียงพอ สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อทานวิตามินเสริมได้ ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน หก กินแคลเซียมให้มากพอทุกวัน ทานได้จากผลิตภัณฑ์จากนม ถั่วเหลือง ปลาเล็กปลาน้อย เจ็ด ฝึกการขับถ่ายให้เป็นนิสัยในตอนเช้าทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ